หนึ่งวิธีเปลี่ยนหน้าร้านเป็นออนไลน์ คุณปฏิเสธไม่ได้แล้วในยุคนี้จุดนี้ คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องปรับ ถ้าคุณไม่ปรับชีวิตคุณดับแน่นอน ครูกำลังพูดถึงระบบ เพราะระบบทำให้ชีวิตคุณง่ายสะดวกรวดเร็วขึ้น และระบบในยุคนี้ก็คือระบบออนไลน์ คุณต้องเอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ เอาตัวเองออกมาขาย เอาตัวเองออกมาให้คนเขาเห็น คุณไม่เอาหน้าออกมาขาย จะไม่มีใครรู้จักคุณแล้วในยุคนี้ แล้วถ้าคนเขาไม่รู้จัก เขาไม่เคยเห็นหน้าคุณ แล้วคุณจะขาย คุณจะช่วยเหลือ คุณจะส่งต่อประโยชน์ออกไปให้กับผู้อื่นได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณเบื่อหน่ายแล้วอะกับการที่ต้องมามีคู่แข่ง ต้องมาแข่งกันขาย ตัดราคาลดแลกแจกแถมกัน คุณจงทำตาม 3 เคล็ดลับนี้ เป็นเคล็ดลับที่แพงมาก 1. ให้คุณเริ่มต้นง่ายๆเลยจากไลฟ์สไตล์ตัวเอง คุณจำไว้นะ ธุรกิจคือชีวิตคุณ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน อยากมีชีวิตยังไง ให้คุณสร้างธุรกิจให้มันเป็นชีวิตอย่างที่คุณอยากเป็นน่ะ คือหมายความว่าสิ่งที่ธุรกิจที่คุณทำมันต้องไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหนักท้อแท้ แต่คุณรู้สึกว่าสิ่งธุรกิจที่คุณทำอ่ะมันอยู่ในชีวิตประจำวันคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณทำมันด้วยความสุข คุณทำมันด้วยความสบายใจ คุณทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขสนุกในการทำอ่ะ 2. ให้คุณเริ่มทำอะไรบางอย่างก่อน บางอย่างที่คุณว่าเนี่ยก็คือการที่คุณฝึกทักษะการขายให้เป็นซะก่อน คือหมายความว่าของเนี่ยมันยังไม่จำเป็นที่คุณจะต้องขาย ยุคนี้คนจะซื้อก็ต่อเมื่อเขาเชื่อมั่นศรัทธาและรู้จักคุณ ยุคนี้คุณต้องเก่งทักษะการขาย ทำยังไงให้เขาเชื่อคุณ ทำยังไงให้เขาไว้วางใจคุณ ให้เขารักเขาชอบ เขารู้สึกว่าคุ้นเคย เขารู้สึกว่า เป็นกันเองกับคุณ 3. คุณจงออกมาให้ความรู้ในสินค้านั้น อ้าวครู แล้วถ้าหนูยังไม่มีสินค้าล่ะ หนูจะขายอะไรดี สิ่งแรกที่คุณจะต้องขายถ้าคุณยังไม่มีสินค้า คือคุณต้องเอาตัวคุณเองเนี่ยเอาออกมาขายซะก่อน คือการที่คุณเอาหน้าเนี่ยออกกล้องออกมาทำความรู้จักกับคนบนโลกออนไลน์ คุณมีสิ่งไหน คุณถนัดอะไร คุณมีความสามารถเรื่องใด คุณเอาสิ่งนั้นออกมาพูด ออกมาให้ความรู้ ออกมากระจาย บอกต่อส่งต่อ คุณขายตัวเองได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าอะไร คุณก็ขายได้หมด แต่ถ้าคุณมีสินค้าแล้ว คุณจะทำยังไงให้สินค้าพูดได้ นั่นแปลว่าคุณจะต้องเป็นปากแทนสินค้าของคุณ บอกออกไปว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันดียังไง มันมีประโยชน์แค่ไหน มันคุ้มค่ายังไง มันให้ประโยชน์อะไรกับคนเขาได้ คุณกำลังขายตัวเองกำลังบอกความเจ๋งของตัวคุณเองอยู่ เราขึ้นมาบนโลกออนไลน์ได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะ 3 เคล็ดลับที่เราเริ่มต้นจาก 3 ข้อที่เราให้คุณไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นยุคนี้คุณจำไว้อย่างเดียวเลยว่าหน้าร้านของคุณในยุคนี้คือหน้าเพจ และหน้าของคุณที่ออกกล้องมันคือตัวแทนสินค้า มันคือตัวแทนแบรนด์ของคุณ ครูเจน Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน